สวัสดีครับ พบกับมอสอีกแล้วนะครับ กับรถนำเข้า TPM Motor ครับ นี่นะครับจะพามาชมกับรถมินิ MPV อีกหนึ่งรุ่นครับ ที่ยอดนิยมที่สุดตลอดกาลสำหรับ ToyotaVoxyHybrid S-Z ครับ 2025 มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมพาไปชมครับ ก็มาที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับยังคงเป็นโมเดลเดิมนะครับของทางตัว Voxy ที่เปิดตัวมาใหม่ครับ ก็เป็นรุ่นที่นิยมที่สุดก็คือเครื่อง 1.8 S-Z Hybrid ครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตกว่ารุ่น Noah นั่นเองก็คือกระจังหน้าครับจะมีดีไซน์ที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็มีคิ้วโครเมียมตัดแบบนี้นะครับไฟ daytime เนี่ยจะยกขึ้นมาอยู่ด้านบนบริเวณที่ฝากระโปรงครับส่วนไฟด้านหน้าตัวนี้ครับจะเป็น LED โปรเจคเตอร์แบบ 3 เลนครับซึ่งตัวนี้เป็นไฟแบบสูงอัตโนมัติ แล้วก็ไฟหลบหลีกให้ทางผู้ขับขี่เนี่ยแบบออโต้ด้วยนะครับรวมถึงกระจังหน้าเนี่ยก็คือฝังมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับรอบคันเลย ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะครับแต่เป็นไฟ daytime running light เหมือนกัน ต้องบอกเลยว่ากระจังหน้าส่วนตัวผมอะแอบชอบตัว Voxy พอสมควรเลยนะครับ มาที่โลโก้ครับตัวนี้จะเป็นโลโก้แบบไฮบริดนะครับซึ่งตัวนี้จะมีอมฟ้าๆเล็กน้อยนะครับก็บ่งบอกให้รู้ว่าตัวเครื่องยนต์ขุมกำลังเนี่ยเป็นเครื่องไฮบริดนั่นเอง มากับเครื่อง 1.8 ลิตรครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับระบบขับเคลื่อนเนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 25 กิโลต่อลิตรเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเหมาะกับยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้ แล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยก็กลับมาเป็นที่นิยมในปี 2025 อีกด้วยนะครับส่วนคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆ เพราะว่ารุ่น S-Z ของเราเนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับพามาที่ด้านข้างครับ คันนี้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดูดุมากแล้วก็ดูสปอร์ตแบบนี้เนี่ยต้องมากับล้อแบบนี้ครับ S-Z จะได้เป็นขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นล้ออลลอยตัดเงา two-tone แบบนี้ครับรัดกับยางนำเข้าจากญี่ปุ่นแบบนี้เลย ซึ่งกำลังดีกับรถไซส์กลางไม่ได้ใหญ่มากนะครับล้อ 17 ผมว่าใช้งานครอบครัวในเมืองบ้าง ต่างจังหวัดบ้าง เพียงพอแล้วก็ได้ความนุ่มนวลพอสมควรครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้นะครับจะมากับกล้องรอบคันครับแล้วก็ Blind Spot Monitor ครับสำหรับการ จะเร่งแซงนะครับซ้ายขวาเนี่ยมีเซ็นเซอร์เตือนทั้งหมดครับ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับตัว Toyota Voxy นะครับก็คือประตูสไลด์ไฟฟ้าบวกกับตัวบันไดด้านข้างครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นออปชันจากโรงงานนะครับ ซึ่งตัวบันไดเนี่ยสำหรับรุ่น Voxy เนี่ยจะมีแค่ทางเดียวก็คือฝั่งซ้ายเวลาเราจอด drop หรือว่า รับผู้โดยสารเนี่ยก็คือสามารถขึ้นลงฝั่งนี้ได้สะดวก แล้วก็มีที่จับมือขึ้นลงแบบนี้ครับค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวผมพาไปดูที่ด้านท้ายครับ ไปกันครับ ส่วนด้านท้ายนะครับต้องบอกก่อนว่าทาง ToyotaVoxy เนี่ยผมก็แอบชอบเพราะว่าไฟท้ายเนี่ยจะมีดีไซน์ที่เป็นรมดำแบบนี้ครับแล้วก็ได้ไฟ LED แบบนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าไฟแบบ2ชั้นเนี่ยผมว่าดูสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูมีความ ทำให้ body รถดูกว้างขึ้นนะครับผมส่วนด้านท้ายนะครับดีไซน์มีสปอยเลอร์ครับตัวไฟแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางมีชื่อรุ่น Voxy ครับแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ก็ยังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับมากับเซ็นเซอร์รอบคันครับกับกล้องมองหลังแล้วก็กล้องรอบคันด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะมีโลโก้ไฮบริดอยู่ด้านข้างมุมขวาล่างนะครับสำหรับการเปิดปิดฝาท้ายนะครับเป็นออโต้ทั้งเปิดและปิดจะอยู่ที่ตำแหน่งด้านซ้ายและขวาครับแบบนี้เลย ก็ต้องบอกว่า สมัยใหม่แบบนี้ประตูบานใหญ่อย่างนี้เป็นไฟฟ้าเหมาะแล้วครับ มาที่ด้านท้ายครับการเก็บของต้องบอกก่อนว่าเห็นรถไซส์มินิแต่ตัวภายในเนี่ยไม่มินิเลยก็คือหลังคาสูง 1.85 เมตรนะครับแล้วก็การพับเบาะแบบนี้ครับ มือเดียวได้เลย แล้วก็ให้ล็อกแบบนี้นะครับเป็นพับแบบซ้ายขวาซึ่งการพับเบาะแบบนี้ จะทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้น รถ ไซส์ไม่ได้ใหญ่แต่เก็บของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยได้สบายๆเป็นรถครอบครัวรถโดยสารหรือว่ารถที่เดินทางต่างจังหวัดเนี่ยก็เพียงพอสำหรับ ToyotaVoxy ครับและด้านล่างก็จะมีเป็นตัวชุดยางอะไหล่นะครับหรือบางคันจะเป็นชุดปะยางแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยอื่นๆก็มีเพียงพอเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในครับ มาที่ด้านในครับกับ ToyotaVoxy สำหรับแถว2นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับรถ MPV ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนว่าตัวรุ่น SZ นะครับจะได้เป็นเบาะ Comfort Seat ก็คือเป็นเบาะแบบหุ้มหนังผสมกับตัวเบาะผ้านะครับแล้วก็จะมีปรับรองน่องแล้วก็พนักพิงแบบนี้ครับ สามารถปรับล็อกระดับได้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวไซส์เนี้ยเบาะไม่ได้ใหญ่แต่จะมีการปรับตรงนี้ได้อีกนะครับตัวชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วเราสามารถพับเก็บแก้วตรงนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อเป็นการเดินขึ้นแถว2แถว3นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เราวางแก้วได้ถึง4ตำแหน่งเลยทีเดียวแล้วก็การนั่งนะครับเราสามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้อีก ประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วผมมองว่าตัวหลังคาค่อนข้างสูงนะครับก็ headroom สำหรับผมเนี่ยก็ค่อนข้างเหลือเฟือเลยนะครับแล้วก็กระจกบานข้างเนี่ยซ้ายขวาค่อนข้างกว้างครับแล้วก็ตัวนี้จะมีม่านแบบนี้ครับเป็นแมนนวลขึ้นมานะครับก็เพิ่มความ เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ตัวแถว2นะครับถึงแถว3เนี่ยเราจะมีการ controller แอร์ด้านนี้ครับก็จะปรับอุณหภูมิปรับทิศทางนะครับได้จากตรงด้านหลังเลยหรือถ้าเกิดให้ผู้ขับขี่เป็นคนปรับก็ยังสามารถปรับได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเห็นเป็นเบาะผ้าผสมกับเบาะหนังแบบนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานในเมืองไทยจริงๆตอบโจทย์มากเลยนะครับเพราะว่าเราจอดกลางแดดบางทีเนี่ยเราไม่สามารถนั่งได้ทันทีเพราะว่ามันจะมีความร้อนสะสมแต่ตัวเนี้ยจะช่วยระบายความร้อนได้ดีแล้วเกิดเวลาเราทำน้ำหรืออะไรหกนะครับเราสามารถเช็ดได้ทันที พวกนี้เนี่ยจะมีการ coating มาจากโรงงานที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมาะกับครอบครัวเพราะว่าเผื่อเด็กๆเนี่ยทำสิ่งของหกเราสามารถเช็ดได้ทันทีนะครับแล้วก็แถว3เนี่ย เราปรับอย่างนี้ครับแล้วเราก็เดินขึ้นไป ก็จะมีเพิ่มได้อีก 3ตำแหน่งนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็แนะนำว่าผู้ใหญ่ก็พอนั่งได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เดินทางไกลมาก ก็อาจจะเหมาะกับไปทานข้าวครอบครัวในเมืองวันหยุดอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมที่ตำแหน่งผู้ขับขี่ครับ ก็มาที่ตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับสำหรับตัว ToyotaVoxy นะครับก็ต้องบอกเลยว่าออปชันคันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นรุ่นเกรด S ที่ท็อปสุดนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวออปชันจัดเต็มเลยนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็จะมีเป็นวัสดุหุ้มหนังด้วยนะครับเดินด้ายตะเข็บจริงแล้วก็มีที่เก็บของอีกเล็กน้อยครับ ที่วางแก้วที่เก็บของในเก๊ะนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าครบทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็การใช้งานผมบอกเลยว่า ผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าตัวรถไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็มีความสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเบาะแบบนี้เลยปรับเป็นตัว รองแขนรอง พนักพิงได้แบบนี้ครับเผื่อขับทางไกลนะครับตัวรถนะครับต้องบอกก่อนว่าแอร์สามารถ control แถว2แถว3ให้ก็ได้นะครับแล้วก็ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะครับมีระบบฮีเตอร์นะครับแล้วก็ควบคุมด้านหลังส่วนคันนี้เนี่ยพิเศษอีกส่วนหนึ่งก็คือมีกล้อง Surround View ด้วยครับก็จะเป็นกล้องรอบคันแบบนี้ครับ หน้าจอขนาดถึง7นิ้วเลยทีเดียวก็ใช้งานค่อนข้างโอเคนะครับผมมองว่าเราสามารถปรับมุมปรับอะไรต่างๆกับตัวรถได้แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์สั้นแบบนี้ครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ eCVT ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ควบคุม multifunction ด้านซ้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียง skip track หรือว่ากด previous ต่างๆได้หมดเลยนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ครับจะ control เลือกผ่านหน้าจอตัวนี้ก็คือ Adaptive Cruise Control Lane Keeping ครับ Lane Change ต่างๆแล้วก็กะระยะของ distance คันด้านหน้าก็จะช่วยติดตามให้ได้มีความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับจับคู่กับกล้องรอบคันกับ Blind Spot Monitor นะครับแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ย Surround View รอบคันเลยนะครับก็ใช้งานได้เพียงพอตัวนี้นะครับจะเป็น controller ในส่วนของตัวเบรกมือ Auto Brake Hold ครับแล้วก็ตัว Driving Mode นะครับแล้วก็ระบบ Traction Control ก็จะอยู่บริเวณคอนโซลตรงเกียร์หมดเลยครับปุ่ม Start อยู่ด้านนี้นะครับกระจกยังเป็นตัดแสงแบบ manual แบบนี้ครับแล้วก็ด้านบนจะมีชุดในเรื่องของตัวควบคุมประตูท้ายนะครับแล้วก็ประตูซ้ายขวาอิสระเลยไม่ว่าจะเป็นการเปิดหรือปิดนะครับสั่งงานจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็การใช้งานเนี่ยผมมองว่ารถไซส์นี้เนี่ยเหมาะกับการที่ลูกค้ามีทั้งครอบครัวแล้วก็เดินทางกันต่างจังหวัดด้วยนะครับถ้าอย่างนี้ตัวนี้เห็นออปชันแน่นๆแบบนี้ราคาพิเศษท้ายคลิปเดี๋ยวผมพาไปสรุปกันครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ToyotaVoxy S-Z Hybrid ครับ อัปเดตปี 2025 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมมีรถพร้อมส่งมอบไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำถ้าอยากได้ออปชั่นเหมือนคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าราคาพิเศษครับ เป็นรถใหม่ปี 2025 นะครับ ทาง TPM Motor เราขายอยู่เพียง 2,190,000 บาทครับสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นรถปี 25 เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากทราบโปรโมชั่นอื่นๆ หรือการผ่อนนะครับ จัดไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อ add Line หรือโทรเบอร์มาหามอสได้เลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าต้องการอยากทราบหรือว่ามาดูรถคันจริงนะครับ ผมก็จะแปะ location ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้ายังไงตรงนี้เนี่ยของผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารถใหม่ป้ายแดงทุกคันนะครับ พร้อมส่งมอบ ผมฝากติดตามช่องของ YouTube ของ Moss ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Subscribe เนี่ยก็อุดหนุนเป็นกำลังใจกันได้นะครับ ถ้ายังไงตรงนี้เนี่ยขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ